안녕하세요. Lighthouse Family입니다.
เพิ่งมาถึงวันแรก แล้วก็ กำลังทำตัวตามสบาย ใครเดินไปไหนเราก็เดินตามเท่านั้น
อากาศดีมาก
ใช่
ฟังลูกไว้ก็ดีเหมือนกันนะที่เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเนี้ยเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะมีจอนกับนุชเนี่ยจะคอยดูแลเรื่องของโปรแกรมการเดินทางแต่ตอนนี้เนี่ยพอลูกเราโตแล้ว จัสตินเอง ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นคนถ่ายอยู่นะ
อืม
แล้วก็สกายเองเนี่ยเขาก็จะปรึกษากันว่าอยากทำอะไรบ้างสำหรับสี่คนนุชกับจอนเนี่ยเดินตาม
อืม
คือเราออกความคิดเห็นไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่ฟังเราแล้ว
เดินไปเดินมาไม่ต้องทำอะไร
ไม่
ใช่
สเลยวันเนี้ยมาที่
ก็
Insadong
Insadong Insadong หรือ Insadong อ่ะ
ลอง
ดง
ดองดองดงเอาดองหรือดง
ลอง
ดงดง
Insadong
ใช่ซึ่ง
เออ
ชอบมาก ชอบตรงที่ว่ามันเป็น
ใช่
เส้นทางของแบบมีงานศิลปะขายงานคราฟต์
งาน traditional
สวย
ใช่ แต่ที่จริงแล้วเรามี mission แตกต่างกัน
อืม
วันนี้จัสตินจะไป tea house
อืม
Tea House
traditional tea house สวัสดีครับ Justin in the studio นะครับก็ครั้งเนี้ยทริปเกาหลีอ่ะผมก็จะอยู่ในสตูดิโอเพราะว่าผมเป็น ตากล้องหลักที่เกาหลีหรือจะไม่ค่อยเห็นผมอ่ะเห็นแต่พ่อแม่กับน้องแต่เห็นผมน้อยมากเลยนะครับ ในวันเนี้ยผมก็จะ voice over มาอธิบายว่าผมเห็นอะไรมั่งที่เกาหลีนะครับ through my eyes ถ้าเราพูดถึง Lighthouse Cafe นะครับ วันเนี้ยผมไปที่ Insadong นะครับ Insadong ก็จะเป็นถนนวัฒนธรรมที่จะมีร้านคาเฟ่ร้านชาอุปกรณ์ของขายแบบพื้นบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นถนนที่คุณแม่ชอบ เลยผมก็มาเอาใจคุณแม่หน่อย ช่วงผม Lighthouse Cafe ก็ต้องมีคาเฟ่นะครับ แต่วันเนี้ยจะเป็นแบบ Tea Room ผมก็เดินไปเดินมานะครับ เพื่อไปหาคาเฟ่หรือห้องชานะครับ แต่ผมเลือกร้านนี้เพราะว่ารู้สึกเป็น hidden gem นะครับ คือผมเห็นรูปภาพว่าเขาจะมีสวนอยู่ในคาเฟ่พอดีแบบ ต้องไปแล้ว พอผมเข้าไปในร้านนะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยการตกแต่งของเขาเหมือนเป็นถ้ำหรือเป็น cabin in the woods ก็ได้นะครับเหมือนบ้านกระท่อมนะครับ เข้าไปรู้สึกว่าโอ้เหมือนอยู่บ้านคนอื่น ออกแนว cozy สบายๆ ตกแต่งสวยนะครับ บ้านก็จะเป็นแนว วัฒนธรรมเกาหลี มีหน้าต่างมีประตูคือเน้นเป็นแบบแนวไม้ไม้ cultural วัฒนธรรมของเกาหลีนะครับ รู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ รู้สึกเหมือนอยู่ในหมู่บ้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะสั่งตัว jujube tea jujube tea นี้ก็คือเป็นชาอินทผลัมนะครับแล้วบอกเลยนะครับว่าผมไม่ชอบ อันนี้ผมพูดเลยนะครับ ไม่ชอบจริงๆ อินทผลัมไม่ถูกปากผมนะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตนะครับเขาจะมีไอ้ตัวขาวๆที่มันลอยอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนั้นคือขิงนะครับ โอ้โห ชาอะไรนะครับ มีขิงกับอินทผลัมอยู่ข้างใน ไม่โอเค ผมไม่รอดเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ชาอาจจะไม่อร่อยไม่ถูกปากผม แต่ขนมเนี่ยผมชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีขนมยากาวานะครับ ขนมเนี่ยผมชอบที่สุดของเกาหลีเลยนะครับ โอ้โห คือผมอ่ะมีเพื่อนเกาหลีที่มาเรียนที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็คุณแม่ของเขาอ่ะก็ส่งขนมมาให้ผมลองชิมดูนะครับ จากเกาหลีเลย เป็นยากาวาเป็นแพ็คใหญ่เลย ลองกินปุ๊บนะ อันนี้คือ my love ชอบมากๆครับ รสชาติก็จะเป็นเหมือนเป็นคุกกี้เหนียวเหนียวๆแน่นๆ รสชาติออกแนวน้ำผึ้งน้ำตาลเคลือบอะครับ ทุกคนต้องลองดูนะครับ แต่อย่ากินเยอะนะครับ เพราะว่าแคลอรี่เยอะมากเลย แต่ขนมยากาวานี้นะครับ ก็จะเป็นขนมที่ทานคู่กับชานะครับ แล้วก็อันข้างๆก็จะเป็นเหมือนแป้งย่างนะครับ หรือเป็นต๊อกก็ได้นะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มที่จะผสมน้ำตาลแล้วก็น้ำผึ้งนะครับ รสชาติของตัวนี้ก็จะเหมือนต๊อกนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้จักเป็นแป้งแน่น ๆ นะครับ เป็นข้าว จุ่มกับน้ำจิ้ม honey syrup ก็อร่อยนะครับ แต่ว่าเหนียว ผมยังไงผมก็ชอบยากาวามากกว่าครับ ร้านนี้ก็จะออกแนววัฒนธรรมเป็น tea room นะครับ ชาอาจจะไม่ถูกปากของผมนะครับ แต่ว่าขนมเนี่ยชอบแน่นอน แล้วก็atmosphere กับบรรยากาศของร้านเนี่ยสุดยอดครับ ถ้าใครไปที่ Insadong นะครับ แล้วก็อยากหนีจากเมืองนะครับกับความวุ่นวายนะครับ ลองเข้าไปร้านนี้นะครับจำชื่อร้านไม่ได้นะ แต่ก็ประมาณนี้ลองเข้าไปดูครับ แล้วพ่อ
แค่อยากจะรู้สึกว่าอยู่ที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาในช่วงเบรกเทอมปิดเทอมสั้นๆของสกายได้พอดี แล้วก็รับปากเข้ามานานแล้ว เพราะว่าช่วงโควิดไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็เราก็ไปอยู่ใน เราก็เที่ยวอยู่ในเมืองไทยก็สักพักใหญ่นะ พอมาที่เนี่ยก็เลยอยากจะเป็นแบบ ไม่มี agenda เลย คือติดตามแล้วคอยแบบมองไปเหมือนทำตัวเหมือนเป็นคนที่อยู่ที่เนี่ย
ได้เพราะอากาศดี
อากาศดีแล้วก็สบายๆปลดปล่อยสมองบ้างสกายอ่ะ
วันนี้ซื้อของขวัญให้คุณแม่
ฮะ
อ๋อ
อะไรนะคะ
จะซื้อของขวัญให้แม่
โอ้ยน่ารักจังเลย
ตอนนี้คุณแม่กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาอะไรบ้างตอนนี้
นะสกายซื้ออะไรอ่ะ
ก็ซื้อของขวัญให้คุณแม่
Oh really?
ซื้อให้จริงเหรอ
ใช่
เอาเงินอันไหนมาซื้อให้
คุณตา ให้ในแบงค์
เงินที่เขาเก็บอะนะ
ใช่
มีลูกก็ดีอย่างเงี้ยนะ
ไม่เอาอันใหญ่กว่าไหม
อันใหญ่อะอย่าแพงไปป่ะลูกเอาไว้เล็กๆไหมมันเป็นสัญลักษณ์ของบริษัทเราอาจารย์ Splash Interactive อ่ะอันเนี้ย
อืม อืม
อันนี้เป็นรูป snowflake เอาวันไหน which one อ๋อ snowflake เลย โอ้สวย
อืม
เอ้ยสวยจังเลยขอบคุณนะอันนี้แหละเล็กๆดี
158,000ครับลูก
หลังจากซื้อของแล้วก็เดินเที่ยวที่ Insadong นะครับ ผมก็พาคุณพ่อคุณแม่กับน้อง ไปจบที่ดงเดมุนนะครับ แต่ไม่ใช่ถนนดงเดมุนที่เขาขายของกันนะครับ แต่เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ตรงเนินเขานะครับ บรรยากาศสวยสบาย แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเห็นไฟของทั่วเมืองเลยครับ วันนี้ขอจบวันที่ดงเดมุนนะครับ